หยุด นี่เธอหยุด จะทำอะไรเนี่ย จะกินอาหารแล้วก็หนีไปไม่จ่ายเงินแบบนี้เหรอ
ไม่ใช่นะคะ ฉันไม่ได้คิดจะหนีค่ะ ฉันแค่ลืมกดเงินนะคะ
ฉันไม่เชื่อ
ฉันไม่คิดจะหนีจริงๆนะคะ งั้น ฉันขอเอาลูกฉัน ประกันไว้ก่อนได้ไหมคะว่าฉันจะกลับมาค่ะ นะคะ นี่ค่ะ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันรีบกลับมานะคะ
นี่เธอร้านฉันคนเยอะนะรีบกลับมาเลยฉันไม่มีเวลาดูแลลูกให้เธอหรอก
แม่คะ หนูขอออกไปเล่นกับเพื่อนได้ไหม
มิลินก็แม่บอกแล้วไงลูกมิลินต้องช่วยแม่ทำงานก่อน ถ้าทำตัวแบบนี้อีกนะแม่จะไม่รักแล้วนะ
ปกติแม่ก็ไม่เคยเห็นรักหนูเลยนี่คะ
นี่มิลิน เรามีกันอยู่สองคนนะ แม่รักหนูอยู่แล้วแต่หนูก็เห็นนี่ว่าลูกค้าร้านเราอะเยอะมากเลยถ้ามิลินไม่ช่วยแม่แล้วใครจะช่วยแม่ล่ะ
ค่ะ แม่ หนูขอโทษค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูช่วยแม่ทำงานเลยนะคะ
ดีมากลูก งั้นเอางี้ถ้าลูกค้าร้านเราอะน้อยลงเมื่อไหร่เดี๋ยวแม่จะให้ลูกอะไปเล่นที่สวนสาธารณะโอเคไหม
โอเคค่ะ คุณอาคะ คุณอาเป็นอะไรหรือเปล่าคะ เดี๋ยวมิลินพาคุณอาไปนั่งนะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ คุณนาแค่ มึนหัวนิดหน่อยอะจ้ะ ขอบใจนะที่ช่วย ชื่อมิลินเหรอจ๊ะ ชื่อน่ารักจังเลย
มุก
เคติดูนี่สิคะ น้องน่ารักมากเลยเนาะ
มุก เด็กคนนี้หน้าเหมือนมุกมากเลยอะ ถ้าพี่ไม่รู้จักมุกมาก่อน คงคิดว่าเป็นลูกสาวมุกนะเนี่ย มุกใกล้ถึงเวลาที่หมอนัดแล้วล่ะครับเราไปกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนสิพี่อติ มุกขอไปส่งน้องได้ไหมอะ แถวนี้มันเปลี่ยว มุกกลัวว่าจะเกิดอันตรายกับน้องขึ้นอะ
ได้สิครับ
บ้านอยู่แถวไหนจ๊ะ
อ๋อ บ้านหนูอยู่ตรงนั้นค่ะ
มิลิน มิลิน มิลินหายไปไหนเนี่ย ลูกค้าก็เต็มร้านอีกอะจะให้ออกไปตอนนี้ฉันทำไม่ได้หรอกเนี่ย
แม่คะ
มิลิน เธอ นี่มันก็ผ่านมาตั้งแปดปีแล้วเพิ่งจะกลับมาทำไมตอนนี้ฮะ ปล่อยมือจากลูกสาวฉันเลย
ใจเย็นก่อนนะคะ คือฉันเห็นลูกคุณไปเล่นที่เปลี่ยวๆอะค่ะ ฉันกลัวว่าแกจะได้รับอันตรายก็เลยพามาส่งที่บ้านนะคะ
ตอนนี้ทำเป็นจำไม่ได้เหรอ เธอจำไม่ได้เหรอเมื่อแปดปีที่แล้วเนี่ย เธอทิ้งลูกสาวของเธอไว้ที่นี่ เธอบอกว่าจะออกไปกดเงินแล้วกลับมาจ่าย แล้วเธอก็หายหัวไปเลย แล้วดูเธอตอนนี้สิ เธอได้ดีแบบนี้แล้วจะกลับมาทวงลูกสาวคืนเหรอ ฉันไม่ให้หรอกนะ
มุก
คุณน้าคนนี้เป็นแม่ของหนูเหรอคะ แล้วแม่ไม่ใช่แม่ของหนูเหรอคะ
คุณครับ เดี๋ยวผมอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังเองครับ คุณ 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 คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคุณ คุณ คุณ
สมองของคนไข้ได้รับการกระทบกระเทือนอย่างหนักเลยครับ ก็เลยทำให้ความจำเสื่อมนะครับ
คุณหมอครับ แล้วเธอมีโอกาสที่ความจำจะกลับมาเป็นปกติไหมครับ
มีโอกาสครับ แต่ว่า ระยะเวลาเท่าไหร่เนี่ย หมอไม่สามารถตอบได้จริงๆครับ แต่ภายในหนึ่งปีเนี่ย คุณต้องอย่าให้สมองของคนไข้ได้รับการกระทบกระเทือนอีกนะครับ เพราะอาจจะทำให้คนไข้ปวดศีรษะ แล้วก็เป็นอันตรายต่อคนไข้มากๆเลยครับ
ได้เลยครับคุณหมอ ขอบคุณมากเลยนะครับ
งั้นหมอขอตัวนะครับ
จริงๆ มันเป็นความผิดของผมเอง มุกไม่ได้ทิ้งลูกครับ
มิลิน มิลินลูก
นี่ ทั้งหมดนี่คือเรื่องจริงเหรอคะ
คุณมุก คุณอติ มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าครับ
คุณหมอ คุณครับ นี่คือคุณหมอกันพัฒน์เป็นคุณหมอที่ดูแลคุณมุกตั้งแต่แรกครับ ถ้าคุณไม่เชื่อเนี่ย คุณถามคุณหมอได้นะครับ
ถ้าเป็นเรื่องที่คุณมุกโดนรถชนแล้วความจำเสื่อมเนี่ย หมอขอยืนยันด้วยตัวหมอเองเลยนะครับ เพราะว่าหมอ เป็นคนที่รักษาเคสคุณมุกเองครับ ส่วนเอกสารในการรักษาเนี่ย ก็ยังอยู่ครบเลยครับ อยู่ในนี้ครับ
มิลินลูก ผู้หญิงคนนั้นน่ะ เขาคือแม่แท้ๆของหนูนะ หนูไม่ต้องกลัวเขาหรอก เขาไม่ทำร้ายหนูหรอก
ฉันขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ที่ตลอดแปดปีที่ผ่านมา คุณดูแลลูกสาวฉันเป็นอย่างดี แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่บอกความจริงกับลูกสาวฉัน ต่อจากนี้ไปเนี่ย ฉันสัญญาเลยนะคะ ว่าฉันจะดูแลลูกสาวของฉันให้ดีที่สุดเลยค่ะ มาหาแม่นะมิลิน
เดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวหนูจะมาหาแม่บ่อยๆนะคะ หนูรักแม่นะคะ
แม่ก็รักหนูนะ หนูไปอยู่กับแม่ที่แท้จริงแล้วเนี่ย ทำตัวให้มันดีๆนะลูก อย่าดื้อนะ
ค่ะแม่
พลอย ทำอะไรอะลูก
ค่ะแม่เอ่ออ่านหนังสืออยู่ค่ะแม่
แต่เมื่อกี้แม่ว่าแม่ได้ยินเสียงพลอยคุยโทรศัพท์นะ
หนูจะคุยกับใครคะแม่ เพื่อนหนูก็ไปเที่ยวกันหมดแล้ว มีแต่หนูนี่แหละที่ยังอยู่บ้านอะ
พลอย แม่รู้นะว่าหนูโกรธแม่ที่แม่ไม่ให้หนูไปงานปาร์ตี้อะ แต่ที่แม่ต้องเข้มงวดแบบเนี้ย เพราะแม่เป็นห่วงพลอยนะ สังคมสมัยนี้ไว้ใจได้ที่ไหนอะยิ่งงานปาร์ต้งปาร์ตี้ด้วยแล้วอะ แล้วเพื่อนพลอยแต่ละคนไว้ใจได้ที่ไหนอะ
แล้วแม่จะขังหนูที่บ้านตลอดเหรอคะ
ก็แม่อยากปกป้องพลอยไง
ปกป้องเหรอแม่ หนูโตแล้วนะแม่ แม่ควรให้หนูออกไปใช้ชีวิตบ้างอะไม่ใช่ขังหนูไว้แบบนี้ หนูก็อยากมีเพื่อน อยากมีสังคมบ้าง
พอพอพอ เรื่องนี้ไว้ค่อยคุยกันวันหลัง แม่จะรีบไปเก็บกระเป๋าพรุ่งนี้แม่ไปต่างจังหวัดนะ
ขอโทษนะพี่ เมื่อกี้แม่หนูเข้ามา แล้วตอนนี้พี่ทำอะไรอยู่เหรอ พี่อยากเจอเหรอ หนูก็อยากเจอพี่เหมือนกันน่ะ แต่ว่าแม่หนูไม่ให้ออกไปไหนเลยอ่ะ อ๋อ ใช่ พรุ่งนี้แม่หนูจะไปต่างจังหวัดอ่ะ พี่ก็มาหาหนูที่บ้านสิ แล้วเจอกันนะคะ บาย พรุ่งนี้เราจะได้เจอกันแล้วนะ กำลังจะอาบน้ำค่ะพี่ แม่ยังไม่ออกบ้านเลยอะ
พลอยคุยกับใครอะฮะ
คุยกับแม่แป๊บนึงนะ หนูคุยกับรุ่นพี่ค่ะ
รุ่นพี่คนไหนไหนมาดูดิ
แม่ แม่ไม่ไว้ใจหนูเลยอะหนูคุยกับพี่มิว พี่มิว พูดให้แม่ได้ยินเสียงหน่อย
แม่คะ มิวเองนะคะ นี่แม่สบายดีไหมคะ
สบายดีจ้ะ งั้นพลอยก็คุยกับมิวไปเถอะ เดี๋ยวแม่จะไปเตรียมตัวเดินทางละ
ค่ะ เห็นไหมพี่มิว ได้ยินที่แม่พูดไหม แม่เอาแต่จับผิดพลอย ทำอย่างกับพลอยเป็นนักโทษอะ
เอาหน่าพลอย แม่คงเป็นห่วงพลอยแหละ
พลอยเบื่อ สักวันนะ จะหนีออกบ้านไปอยู่กับพี่เจ ไม่ติดต่อแม่กลับมาอีกเลย
พลอยยังเด็กอ่ะ ถ้าหนีออกจากบ้าน เราจะเอาเงินที่ไหนใช้ นี่พลอยมั่นใจในตัวเองขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็เราคุยกันทุกวันน่ะ ไม่มีอะไรหรอก แล้ววันเนี้ยพี่เจเขาก็จะมาหาพลอยที่บ้านด้วย
พลอยระวังตัวด้วยนะ
ค่ะ
พลอยทำอะไรอยู่ล่ะครับ พี่คิดถึงพลอยจังเลยอ่ะ อยากเจอจะแย่อยู่แล้ว
กำลังจะอาบน้ำค่ะ พลอยก็อยากเจอพี่เจเหมือนกัน
หืม พี่ก็อยากเห็นหุ่นสวยๆของพลอยตอนอาบน้ำบ้างจังเลยอ่ะ
พลอยให้ดูนิดหน่อยนะ ถ้าพี่อยากเห็นมากกว่านี้ พี่ก็มาหาสิ อยู่ไหนแล้วเนี่ยพี่เจ เออแม่ แม่กลับมาทำไมอะคะ แม่ไปเชียงใหม่แล้วเหรอ
แม่ลืม ไอแพด อะ เอาพลอย ทำไมแต่งตัวแบบนี้อะจะไปไหน
เออ เปล่าค่ะ หนูแค่ลองชุดอะค่ะ ชุดใหม่
แม่สั่งห้ามเลยนะชุดนี้อย่าเอามาใส่อีก ไม่สวยเลยอะ
ค่ะ หนูจะไม่ใส่อีกค่ะ
ฮัลโหลอ๋อค่ะออกไปเดี๋ยวนี้ค่ะพลอยแม่ต้องไปแล้วนะ
ค่ะแม่
อ๋อ
ฮัลโหลพี่เจ อยู่ไหนแล้วอะ
พี่ใกล้ถึงแล้วล่ะครับพลอยรอแป๊บหนึ่งนะ พี่มีเซอร์ไพรส์ให้พลอยด้วยล่ะ
จริงเหรอเซอร์ไพรส์อะไรคะ
เดี๋ยวพลอยมาเปิดประตูบ้านให้พี่นะ แล้วก็หาผ้ามาผูกตาไว้ด้วย แล้วก็นั่งรอพี่ตรงโซฟานั่นเลยครับ เดี๋ยวพี่เข้าไป
โอเคค่ะพลอยจะรอนะ
สวัสดีครับ พี่เจไง พี่มาหาพลอยแล้วนะ
พี่เจ มาแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ พี่มาหาหนูไง
พี่เจจะทำอะไรอ่ะ
พี่ก็จะทำเหมือนกับ ที่คนรักเขาชอบทำกันไง
พี่เจพลอยจักรจี้อ่ะ
ทำไม พลอยไม่ชอบหรอ
พลอยอยากเห็นหน้าพี่เจ แกเป็นใครอะ
พี่ก็ พี่เจของพลอยไงจ๊ะ
แกไม่ใช่พี่เจปล่อยนะปล่อย
ก็พลอยเป็นคนเปิดประตูให้พี่เองไม่ใช่เหรอจ๊ะฮะ
ฉันเปิดให้พี่เจไม่ใช่แกทำไม อย่านะ
แก ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นฉันจะแจ้งความ
ป้าคิดว่าผมกลัวเหรอ ฮะเอาเลยแถวเนี้ย ไม่มีใครช่วยอะไรป้าได้หรอก
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ออกไป
เออ โถ่
แม่คะหนูกลัว
พลอยไม่ต้องกลัวนะลูกมันไปละ
หนูขอโทษที่หนูไม่ฟังแม่เลยหนูเป็นคนเปิดประตูให้เขาเข้ามาเองอะ
ไม่เป็นไรนะพลอย พลอยไม่ต้องโทษตัวเองนะลูก แม่ผิดเองแหละ ที่แม่ปิดกั้นพลอยจากโลกภายนอกอะ พลอยเลยอยากรู้อยากลอง ต่อไปนี้แม่จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วนะลูกนะ